ต่างคนต่างอาบน้ำต่างคนต่างอาสาต่างคนต่างอาบน้ำเป็นอย่างจะมาเยี่ยงดื่นกันนะ เด้อ เพราะฉะนั้นแล้วอันใดดีอันใดงามนำไปพิจารณานำไปต่อยอด เห็นบ่เนี่ยก็ว่างนะวางลงไว้นะแต่นี่ก็เอาจิตใจอันที่เป็นบุญเป็นกุศลเอาอุทิศให้กับผู้ตาย แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับผู้เป็นญาติยังมีชีวิตเด้อคุณยายเด้อ ยะถา เรวหะปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัมเมปเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา ชันตุสามโรโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโย ทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโน ภะลังอายุโทภลโตติโรวันโตปฏิปะนะโทสุขาสทาตาเมตาเว ชาติอายุตันตวาปะลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโตติ โอติยาตยาโทปปะจติติปวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ
เวนัสตาโสติภาวันตุเต
มินาติเสนะจัติปังสุรเทเทวตานุปาทานาเจตนาเมสันตานิหินาธรรมายาวานิปานาโต นัสสันตุสัพพทาเยวายตาชโต อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโคริยตินามาลาลาปันตุโลกัสสังกตุจาริเย พุทธาธิภาวะโรนาโตธัมโม อาโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสังโฆนาโตตาโรมามังเตโสตามา
ภาเวนามาโลกาตังนาปันตุมา
สาธุ
ลมบ่ขึ้นครับ
นี่คือวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร ได้มาทำบุญ ใส่บาตรวัดโพธาราม เนื่องเป็นวันวิสาขบูชาครับ วิถีชีวิตของชาวพุทธ ต้องทำบุญครับ เพียรหรือว่าญาติธรรมทุกคน อนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับผม ให้ได้บุญพอกันครับ
กินข้าวกันนะ